ใครยอมแพ้กับไหมขัดฟันทั่วๆไปมารวมกันตรงนี้ค่ะการทำความสะอาดฟันที่ถูกต้องเนี่ยต้องใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ใช้แล้วมันเสียบไม่เข้าอ่ะทำไปก็เลือดออกตามไรฟันอีกใครมีปัญหาแบบเดียวกันลองเปลี่ยนมาเป็นไหมขัดฟันพลังน้ำดูค่ะรุ่นนี้อัปเกรดใหม่ล่าสุดค่ะ
ค่ะ อีก รุ่น
แก้โจทย์รุ่นเดิมมาได้ดีมากตัวชาร์จเปลี่ยนเป็นแม่เหล็กแล้วโดนน้ำได้เลยไม่ต้องมีจุกชาร์จเร็วชาร์จไวชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้
ตัว ปิด
สามสิบ วัน ที่ใส่น้ำก็ย้ายมาอยู่ด้านบนค่ะใช้งานง่ายมีหัวเปลี่ยนมาให้เลือกใช้ตั้งสี่หัวที่ไม่เหมือนใครคือหัวแบบช้อนนะคะ
มี ที่
เอาไว้กวาดลิ้นได้ มีหัวแปรงแบบเล็กแบบใหญ่เข้าซอกซอนได้ดี
มี
คนจัดฟันแนะนำเลยค่ะ และก็หัว
และ
standard นะคะ ยิงขี้ฟันกระจุยแต่ไม่เจ็บเลยค่ะ ที่ชอบมากคือรุ่นนี้สามารถถอดกล่องใส่น้ำออกมาล้างปากได้แล้วนะแม่ทำความสะอาดง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่เป็นที่สะสมของแบคทีเรีย ถ้าอยากเอาไว้พกพาเดินทาง พับเก็บได้เหลือขนาดนิดเดียวเองค่ะวิธีใช้ก็ง่ายมากๆนะคะ
ค่ะ
เอาเข้าปากก่อนแล้วค่อยเปิดเครื่องก็ฉีดไล่ไปตามฟันให้ครบทุกซี่ได้เลยค่ะใครปากเหม็นฟันซ้อนฟันเกแปรงลำบาก
แล้ว ค่ะ
แปรงแล้วขี้ฟันไม่ค่อยจะออกตัวนี้ไปช่วยเสริมค่ะใช้ง่ายดีไซน์สวยฟังก์ชันดีพิกัดในตะกร้าเลย
เอา ค่ะ